ครับ นี่ไง โอ้ หลานๆเก็บไม่หมดพี่สตางค์เก็บเลย สตางค์บอกมาเก็บตกครับ ใช่ครับ บอกลูกเตรียมโชว์เลยแม่
เต็มเลย
เมื่อกี้ตัวแสบแสบมากหมิว ตัวเองอิ่มแล้วไม่กินจะเดินเหยียบ แล้วเพื่อนกำลังกินอยู่
อันนี้บอกว่าอยากกินอีกไหมถ้ากินให้เป็นก็คือเป็น
เหรอ
ก็เลยโบยกมาอีก อร่อยใช่ไหม
น้องอยากได้อะไรอ่ะอยากได้กล้วยไหม
น้ำตาไหลเลย
อุ้ยอุ้ยนั่งแล้ว
โอ้ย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 สตางค์อยู่เป็น้มากเลยสตางค์
อุ้ยนั่งแล ว โอ้ยตัวเล็กตัวน้อย น้องมีช่องนะคะ แม่เกดพายสตางค์พายวรมันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละเพิ่งเคยเห็นมาเจอตัวจริงเลย ยังไม่เคยดูช่องน้องเลย
นอนด้วยเหรอเธอ ตัวเล็กมากเลยเนี่ย
นอนกินแล้ว โอ้ยตัวเล็กตัวน้อย บิวดูเขาอ้อน ยิ่งกว่าพลอยอะไรนะ พลอยทองเหรอ พลอยทองหรือยัง ยิ่งกว่าลูกสาวไอ้ลูกชายเธอหรือยัง เรียบร้อย
เดี๋ยว
ดู
ขยับมาฝั่งนี้อีก
สตางค์ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ตอนเขากินหญ้าใช่ไหมสตางค์เขาเอาหญ้าเหน็บที่งา พ่อควานเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นวิธีของน้องช้างน้องช้างตัวผู้ที่เขาจะโชว์ศักดาเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบหนุ่มหล่อเท่อะ feel ประมาณนั้น พี่สตางค์ใจดีมากค่ะ เพิ่งไปดูน้องแสดงที่ลานช้างช่วงสงกรานต์อ๋อพี่สตางค์เป็นหนุ่มดังเหรอเนี่ยทำไมคน
เป็นดาราแล้วคะเนี่ย
ดาราใช่ไหมเนี่ย ทำไมแม่แม่ FC มาเต็มเลยพี่สตางค์ฮะ
น้องเป็นช้างแสดงครับ
เป็นช้างแสดง อ๋อเพิ่งมาเหรอลูกพี่สตางค์มาสักพักแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้โดนหลานๆบ้านนู้นกวนก็เลยถอยก่อน
สวัสดีครับคุณละเยอะเยอะเยอะ
สวัสดีครับโอ้ย่อด้วยโอ้ย่อด้วยโอ้ย่อด้วยโอ้ยติดตามความน่ารักของพี่สตางค์ได้ที่ ช่องพลายสตางค์นะคะ ใช่ไหม ชื่อช่องอะไรนะ
น้องพลายสตางค์ครับ
พลายสตางค์วงเล็บพลายวรมันนะคะ เพิ่งจัดวันเกิดใช่ไหมคะ
ครับเพิ่งจัดวันเกิดไปวันที่ 25 มีนาที่ผ่านมาครับ
เพิ่งจัดวันเกิดวันที่ 25 มีนาที่ผ่านมาค่ะ น้องสตางค์เองครับผมสุดหล่อ สตางค์กินทันอลินกับบัญญา สตางค์มัวแต่จกคุณย่าเขาอยู่ค่ะ <laughs> เมื่อกี้สตางค์กับคุณย่าก็เล่นกันอยู่ แม่ปอปออยู่แถวนั้นไหมคะ ฝากติ๊บ200ให้สตางค์ค่ะ
เยอะค่ะ แม่พอเกลี้ยงกระเป๋าแล้วมั้งเงิน
ครับ
แม่ปอปอตังค์เกลี้ยงกระเป๋ายัง
คะแนน จ้าคุณแม่พิมพ์หาคะแนนจากคะแนน
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 15 ปีครับ
คุณแม่ไหนให้ทิปสตางค์
15 ปีถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เต้นเร็วๆพี่ตังอ้อนแม่เกดโอ้ตอนนี้ทั้งกินทั้งห่อแล้วลูกเอาฉี่ละฉี่ละฉี่ละ
โอ้มีพอดี 200ในของคุณแม่ไหน แม่ B2
200 คุณแม่ใช่ค่ะนี่
โอเค
คุณแม่ B2
สตางค์ สตางค์เก็บลูก
ครับสวยลูกครับสวยยอดสวย
โอ้โห
ครับลูกครับ ยอดขาลูกยอดขาลูก
ค่ะขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะเมตตาคะแนนให้น้องสตางค์นะคะวันนี้มาหน้าร้านนะคะ
ขอบคุณครับน้องๆสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
พี่สตางค์สุดหล่อเนี่ยเห็นไหม FC มาเต็มเลยอ่ะทำไมสตางค์ดังจังเลยลูก
เดี๋ยวละ
วันต่องพี่วีก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านแม่ปอปอนะคะ เพิ่งมาถึงได้สักพักหนึ่ง
เอาองุ่นมาก่อนสิ
<laughs> สงสารน้องๆช้างมารอวันนี้ก็เลยเลี้ยงข้าวน้องๆช้าง เดี๋ยวไปบ้านตาทิพย์นะ ไม่รู้ว่าวันนี้แม่ปอปอจะปล่อยไปไหมถ้าไม่ปล่อยพรุ่งนี้ก็จะตามไป <laughs> หล่อที่สุดในลานแสดง โอ้15 ปีหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหมสตังค์
กำลังไปละอ่อนอยู่ครับ
วัยละอ่อน อภิชาติช้างใช่ไหมลูก โอ้ย เลี้ยงง่ายไหมคะ
เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่าย ดูสิ อภิชาติช้างใช่ไหมลูก ดูแลพ่อควานใช่ไหมลูก
เขาเป็นเสาหลักครับดูแล ช้างที่บ้าน5เชือกครับรวมทั้งเขา6เชือก
โอ
เขาก็เป็นเหมือนกับไปหาเงินมาซื้อหญ้าซื้ออะไรให้
้ โอ้
เป็นเสาหลักของบ้านครับ
มิวมิวเสาหลักของครอบครัว
เสาหลักเหรอ
เพราะว่าพี่สตางค์ตัวเดียวแหละดูแลช้างอีก5เชือกที่เหลือด้วยนะ ที่บ้านมี6เชือก
ขอบคุณ
ตัวเดียวหาเงินเลี้ยงอีก5เชือกได้อ่ะ สุดยอดมาก
พี่ขอกินแตงโมด้วยได้ไหม
<laughs> ทางบิวว่างค่ะ ติบติบได้แหมบิวจ๋า ควันตองวัดค่ะ เดี๋ยวยังไงไปหานะ พี่สตังค์เลี้ยงอีก5เชือกเลยเหรอ สงสัยแตงโมที่เหลือต้องขนกลับหมดแล้วมั้ง ไปฝากอะไรนะ น้องๆ หรือพี่ๆ
น้องครับ น้องๆพี่ครับ
พี่ๆอ๋อ
ไป
หนูทำไมเป็นอภิชาติช้างจังเลยลูก เชือกเดียวแบบเลี้ยงทั้งครอบครัว
มาคุณแม่ทานข้าวก่อนเดี๋ยวจืดเดี๋ยวแม่อร่อย
เก่งจังเลย โอ้ขออีกมิว มิวมิวเขาขออีกขออีก
ไปเนาะนะคะคุณแม่เวลาสตางค์
แฟนกันดิ
ได้ภรรยาหรือยัง โอ้ยวันนี้คนกวาดขยะน่ารักแท้ เอ็นดูคนกวาดขยะได้เด้อสองพ่อลูกนะ
FC บอกว่าสตางค์สู้ชีวิตมากลูก <laughs> ใช่ฝากน้องๆนะคะ เอาไปฝากน้องๆ เดี๋ยวจะได้ขนของไปฝากน้องๆ น้องคำคูณมาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้โดนแม่ปอปอกัดตัวอยู่นะคะ
ตาทิตย์พรุ่งนี้นะคะ ตาทิตย์
แม่นี่ เกดดูเกดบอกว่า จะไปกินข้าวบ้านตาทิพย์แม่หนิงบอกว่าต้มไก่ไว้รอแล้วอ่ะ
ตังกลับก่อนนะครับแม่
จ้าสตางค์กลับก่อน
สตางค์บ๊ายบา ยสวัสดีครับเจอกันใหม่นะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเอา ให้อีกเอาอีกลูกให้สตางค์
ให้อีกให้อีกโอ้โห สตางค์มาถูกวันอ่ะ
ให้อีกให้อีกอภิชาติตบุตร
สตางค์มาถูกวันอ่ะโอ้โหระวังลื่นเด้อระวังลื่น
ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับต้มไก่แซ่บๆใช่ค่ะ
มีโชคมีลาภเข้าครับผม
สา
บ๊ายบายุ
ธ
ขอทำไมล่ะ
พี่ดาโลเอ้ยไม่ใช่พี่สตางค์ ขอบารมีเลี้ยงแม่ๆทางนี้ด้วยนะลูกนะ ค่ะ โอ้ยสุดยอด
เอาข้าวไปให้น้องกินไหม
เขาบอกพี่ฮาโลเอ้ยไม่ใช่พี่สตางค์ตอนสวมงาหล่อนะเนี่ย
เขามีงายาวงาสั้นครับ
อ๋อมีงายาวงาสั้นด้วยหมิว
ถ้าคุณแม่ทานข้าว
โอเคค่ะแม่นิงเดี๋ยวทักหากันนะคะ
ทานข้าวเลย
เดี๋ยวทักหากัน
มาคุณแม่ มาเด้อ
มาถึงและเพิ่งมาถึงตอนประมาณ 3:30
ทานข้าว โจ๊ะพอไหมเนี่ย โจ๊ะพอไหม
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนอะไรก่อนตอนนี้ยังมาถึงยังไม่ได้กินข้าวกันเลย โอเคค่ะ
แม่ทานข้าวไปด้วยคุยไปด้วยก็ได้นะ
ไม่ยังจะไลฟ์อยู่เหรอคะ ไม่
ยังไม่เสร็จ
ย้ายกล้องเลย ย้ายไปหาทางสตางค์เลย คำคูณ number one ใช่ไหมแม่บิวไปเจอกันช่องคำคูณ
ฉันคุณ number one นะแม่ โทษนะคะ
ไปเลี้ยงลูกสาวด้วยกัน พลอยทองเหรอแม่น้ำมือดู
เดี๋ยวให้คุณแม่ทานข้าวก่อนเนาะเพราะว่าผลไม้ยังอยู่ในรถยังไม่ได้ไปส่งพลอยทอง
ได้ค่ะ
มีพลอยทองติงลี่ยายแหลวแล้วก็
เดี๋ยวพลอยทองตามไปบิวต้องไม่พลาดการไลฟ์สดนะจ๊ะ ถ้าพลาดก็คือจะโทรไปจิก
น้องขอบคุณครับผม
จ้าจ้าขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ จริงจริงจริงเจอเชือกแรกเลย นี่ก็เห็นค้ำคูณมันเชือกแรกเลยก็เลยติดน้องช้างที่นี่เลย
นะ
ไปกันหมดแล้วค่ะ ไปกันหมดแล้ว พี่เปเล่ได้อะไรไปฝากลูกบ้างเนาะอันนี้ต้องถามแม่ปอปอ <laughs> จำชื่อช้างยังไม่ได้เลยว่าแต่ละเชือกชื่ออะไร
ไม่ครบเลยไม่ก็ตอนนี้
จำได้ไม่ครบ
อันนี้วายุค่ะ
อันนี้ไหนคะ
นี่วายุค่ะ
อ๋อวายุสวัสดีค่ะ
วายุเทวริค่ะ
สวัสดีค่ะแม่วายุก็มา
จ้ะ
มาแต่แม่
ไปชมของกับปอปอใช่ไหม
อ๋อแล้วแม่ปอปอไปไหนละกินข้าวก่อนลูก